ลุงแดงลุงแดงมาแล้ว ส่งเสียงเจอแจ้วมาแล้วครับลุงแดง
สวัสดีครับขณะนี้ลุงแดงอยู่ที่เรือนวรจันทร์บ้านอุ้มได้มาปฏิบัติธรรมที่สถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งใหม่ มาแล้วกายและใจเป็นสุข เพราะว่าได้ทานอาหารอร่อย ได้ร้องเพลงและได้ฟังวงดนตรีเล่นให้เราอย่างมีความสุข
น้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่าไหร่ จะครองโสดความสาวให้หนาวใจไว้รอใครเล่านา ประเดี๋ยวก็แก่เกินการ เหมือนเรือขึ้นคานเกยท่า ใครจะมาเมียงมองและไม้ตา ตอนวัยชราย่อนยาน
สวัสดีครับ ผมอุ้มนะครับ ผู้จัดการที่นี่เรือนวรจันทร์บ้านอุ้มครับ วันนี้ขอต้อนรับคุณพี่จาก ลำปางนะฮะ ท่านรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำปางนะครับ ก็แวะมาเที่ยวก็สนุกสนานกับวงของพวกเรานะครับนี่ครับ เสน่ห์ของร้านนี้นะฮะกับนักดนตรีหน้าตาดีๆนะครับ แต่อายุจะมากสักนิดนึงปีนี้ก็50กว่า60กว่ามีหมดนะฮะ
อีก2 ปีเปลี่ยนชื่อวงฮะจากบัดดี้เป็นเดอะแซยิด
ท่านที่ชอบฟังเพลงในยุค 60 70 นะฮะหรือว่าเพลงไทยในยุคหนุ่มๆสาวๆเนี่ยก็มาที่นี่รับรองว่าไม่ผิดหวังครับ พวกเราซ้อมเพลงแบบนี้ไว้เยอะแยะเลยครับพวกนักร้องสาวของเรามีสองท่าน คุณก้องนะฮะแล้วก็คุณแดงอรวรรณวิเศษพงศ์
ทำไมน้องไม่เข้ายาน จะอยู่อีกนานเท่าไหร่ จะครองโสดความสาวให้หนาวใจไว้คอยใครเล่านะ ประเดี๋ยวก็แก่เกินการ เหมือนเรือขึ้นคานเกยท่า ใครจะมาเมียงมองและไม้ตา ตอนวัยชราย่อนยาน
ลุงแดงมาเจอผู้ร่วมปฏิบัติธรรมด้วยกัน เราสนุกสนานกันมาก มารู้จักกับทุกท่านกันหน่อยว่าเป็นใครมาจากไหน มาเจอลุงแดงและเป็นอย่างไรกันได้นะครับ
ผมมาจากชัยภูมิครับ ร้านนี้ถ้ามีโอกาสมานะครับ สนุกมาก เที่ยวแล้วกันเองมากครับ เชิญนะครับ แดงร้องเพลงเพราะมาก
ครับ And today I'm funny. I'm so funny. I'm feminine.
ลุงแดงร้องเพลงเพราะมากค่ะ แล้วก็ลุงแดงก็เต้นเก่งด้วย แล้วก็ร้านนี้สนุกมากมากนะคะ ขอเชิญทุกคนเลยนะคะมาที่ร้านนี้นะคะ บ้านอุ้มค่ะบ้านอุ้มขอเชิญเลยนะคะ
ครับและนี่ก็คือผู้ที่สร้างความสุขให้กับผู้ที่มาปฏิบัติธรรมที่นี่ พระพุทธองค์บอกว่าให้ชาวพุทธละชั่วทำดีทำใจให้เบิกบานด้วยปัญญามาที่สถานที่แห่งนี้ท่านจะเบิกบาน และท่านจะมีความสุข อยากให้ทุกท่านได้มาสัมผัสบรรยากาศที่เรือนวรจันทร์บ้านอุ้ม แล้วท่านจะมีความสุขนะครับ พี่น้องชาวไทยครับ
สวัสดีครับ
เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด เจอเจอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม่วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจัดพลัดมา หนักเบาขอช่วยน้องยาวคุ้มค่า การดาพี่นี่ขอมาอยู่ด้วย อ้าว ส่ายหัวหน่อย ส่ายหัวหน่อย